หลายๆคนอาจจะพอเคยได้ยินหรือรู้จักกันมาบ้าง แต่ว่าในส่วนของนิยามของคำว่าปัญญาประดิษฐ์เนี่ยทาง สมาคมโปรแกรมเมอร์ไทยเขาก็ให้นิยามว่ามันคือศาสตร์การเรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการคิดการกระทำการให้เหตุผลและของการทำงานของสมองนะคะ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยตัวนิยามเขาก็อาจจะดูยาวหรือว่าหลายๆที่อาจจะนิยามแตกต่างกัน ซึ่งขึ้นอยู่กับว่าตัว AI เนี้ยมันไปข้องเกี่ยวกับศาสตร์ด้านไหนด้วย แต่ว่าถ้าให้สรุปแล้วเนี่ยตัวมาจะบอกว่า AI เนี่ยคือศาสตร์ที่ทำให้สิ่งที่มีระบบ AI เนี่ยค่ะสามารถมีความทำงานแล้วก็มีความฉลาดคล้ายคลึงกับมนุษย์ ก็คือสามารถคิดวิเคราะห์ แล้วก็แยกแยะตัดสินใจตามที่ ถูกสอนเข้าไปนะคะ ทีนี้อย่างไรถึงจะเรียกว่าเป็น AI นะคะ หลักๆก็จะมีอยู่ทั้งหมด 5 ปัจจัยด้วยกันที่จะเรียกเป็น AI อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของการรับรู้หรือ perception นะคะ อย่างที่ 2 คือการแทนความรู้และให้เหตุผลหมายถึงการบ่งบอกว่าสิ่งที่รับรู้มาเนี่ยมันคืออะไรนะคะ แล้วก็อย่างที่ 3 คือการเรียนรู้ค่ะ ซึ่งเบื้องต้นปัจจุบัน AI ที่เราใช้งานกันทั่วไปเห็นใช้ในชีวิตประจำวันกันค่ะ ส่วนมากจะมี 3 ข้อนี้เป็นอย่างน้อยนะคะ ส่วนข้อที่ 4 นั่นคือการปฏิสัมพันธ์อย่างเป็นธรรมชาติ และข้อที่ 5 คือผลกระทบทางสังคมเนี่ยเป็นสิ่งที่นักพัฒนา AI ส่วนมากกำลังพยายามทำแล้วก็คำนึงถึงใน 2 ส่วนนี้อยู่ เพื่อที่ว่าในอนาคตเวลาเราใช้งาน AI ร่วมกันเนี่ย ทางAI ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเนี่ยค่ะก็ต้องสามารถมีปฏิสัมพันธ์กับ คนเราหรือว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยอย่างเป็นธรรมชาติ แล้วก็นึกถึงผลกระทบทางสังคมด้วยอย่างเช่น ตัวอย่างที่บางทีทุกวันนี้เราอาจจะเห็นข่าวบ้างว่า รถยนต์ไร้คนขับนะคะ ขับไปแล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้นแบบนี้ ใครจะรับผิดชอบ ใครจะเป็นคนดูแลในส่วนนี้นะคะ ก็มันก็จะเกิดเป็นผลกระทบทางสังคมได้ ถ้าหากสมมติว่าระบบ AI นั้นเกิดผิดพลาดขึ้นมา ซึ่งแม้กระทั่งมนุษย์เราเองเนี่ยบางครั้งเราก็ยังมีข้อผิดพลาดกันเกิดขึ้น ในส่วนของ AI เองก็จะต้องคำนึงถึงส่วนนี้เหมือนกันนะคะ แต่พอพูดถึงแบบนี้ที่ตรงเน้นสีแยกกันไว้สีส้มกับสีดำเนี่ย เนื่องจากว่าปัจจุบันอย่างที่บอกไป AI ที่เรามีใช้กันอย่างแพร่หลายเนี่ย ส่วนมากที่พัฒนากันได้เนี่ยจะเป็นในส่วนของ 3 ข้อแรกคือเรื่องของการรับรู้ การแทนความรู้และให้เหตุผล แล้วก็การเรียนรู้นะคะ ซึ่งพอเรามาดูในส่วนของโลก AI มันก็จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนคือ Weak AI กับ Strong AI ปัจจุบัน AI ที่เราใช้งานกันอยู่เนี่ยมักจะยังอยู่ในส่วนของ Weak AI อยู่ ส่วน Strong AI เนี่ยจะเป็นเหมือนพวก AI ที่เราเห็นตามภาพยนตร์ที่เขาดูมีความฉลาดแบบดูฉลาดล้ำไปเลยอย่างเงี้ย แต่ว่าบางอย่างอาจจะยังไม่เคยเห็นจริงในโลกความเป็นจริงนะคะ ก็เป็นจุดที่ทางนักวิจัยนักพัฒนาต่างๆ ที่อยู่ในวงการ AI เขาก็กำลังพัฒนาให้ AI ของเราเนี่ย พัฒนาไปได้ถึงในส่วนของ Strong AI นะคะ พอพูดถึงโลกของ AI ก็จะมีแผนภาพอีกอันนึงที่ตวงอยากจะแนะนำให้คุณครูทุกท่านได้รู้จักก็คือว่าเวลาเราพูดถึง AI ค่ะเราอาจจะเคยได้ยินคำอีก2คำที่เกี่ยวเนื่องกันมานั่นก็คือคำแรกคือคำว่า Machine Learning คือการเรียนรู้ของเครื่องนะคะแล้วก็คำที่2คือ การเรียนรู้เชิงลึกหรือว่า Deep Learning นะคะใน2ส่วนนี้เนี่ย จะให้เห็นว่าถ้าเราพูดถึง Deep Learning เนี่ยเขาจะเป็นในส่วนของอัลกอริทึมที่ใช้ในการทำงานของการเรียนรู้ของเครื่อง หรือเป็นอัลกอริทึมหนึ่งใน Machine Learning แล้วก็ Machine Learning เนี่ยก็ยังเป็น subset เป็นส่วนหนึ่งของ AI ถ้าเวลาพูดถึงว่าระบบ AI เนี้ยเป็น Machine Learning แปลว่าเป็นส่วนหนึ่งของ AI แต่ ไม่ใช่ระบบ AI ทั้งหมดที่จะเป็น Machine Learning นะคะอันนี้ก็นำภาพนี้มาให้พอจะเห็นภาพของการ คำต่างๆที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของ AI นะคะ และในส่วนของการเรียนรู้ก็จะมีทั้งหมด 3 ประเภทด้วยกันนะคะ สามารถแยกแยะได้ตามการติดป้ายกำกับก็คือเรามาลองดูกันจากทางซ้ายมือนะคะเขาก็จะดูกันว่าระบบ AI ที่มีเนี่ยเป็นระบบแบบไหนนะคะ เป็นระบบที่ มีการติดป้ายกำกับหรือไม่นะคะ ถ้าเกิดไม่มีการติดป้ายกำกับเขาก็จะเรียกว่าเป็นการเรียนรู้แบบไม่มีผู้สอนนะคะ หรือว่า unsupervised learning ซึ่งด้านขวามือนี้เป็นรูปแบบการเรียนรู้แบบไม่มีผู้สอน ก็ถ้าเกิดท่านใดสนใจก็สามารถนำ keyword เหล่านี้ไป search แล้วก็ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ลงลึกกันในส่วนทฤษฎีตรงนี้กัน ทีนี้ถ้าเกิดระบบ AI มีการติดป้ายเพียงบางส่วน หรือมีการบ่งบอกข้อมูลเนี่ยว่าเป็นอะไรเนี่ยเป็นเพียงบางส่วน เราก็จะเรียกว่าเป็นการเรียนรู้แบบกึ่งมีผู้สอนหรือว่า semi supervised learning นะคะ แล้วก็ ในประเภทสุดท้ายคือถ้าเกิดสมมติว่าระบบ AI มีการติดป้ายกำกับทั้งหมด เราก็จะเรียกว่าเป็นการเรียนรู้แบบมีผู้สอน ซึ่งในส่วนของ KidBright AI Platform เราเนี่ย ก็จะอยู่ในส่วนนี้ด้วยหรือก็คือส่วน classification ตรงนี้นี่เองนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดเปรียบเทียบในส่วนของการเรียนรู้ของมนุษย์กับการเรียนรู้ของเครื่องนะคะ เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร สำหรับการเรียนรู้ของมนุษย์เรานะคะ เราก็จะมีสมองเป็นส่วนประมวลผลหลักใช่ไหมคะ แล้วก็เราก็จะรับรู้ข้อมูลต่างๆ ผ่านทางประสาทสัมผัสทั้ง 5 ไม่ว่าจะเป็นตา หู จมูก ลิ้น หรือการสัมผัส อาจจะมีการโดนจิก โดน สัมผัสยังไงเนี่ยก็จะเรียนรู้ พอเรามีสิ่งเร้าต่างๆ มากระตุ้นเนี่ย เราเกิดการเรียนรู้แล้วก็จะเกิดเป็นประสบการณ์ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างสมมติว่าเรามีเทียนอยู่1เล่มนะคะ แล้วก็จุดไฟ ลองนึกย้อนกันไปตอนสมัยเราเด็กๆนะคะ หรือว่า ยังไม่เคยรู้จักเทียนกับเปลวไฟเลยเนี่ย ครั้งแรกที่เห็นอาจจะรู้สึกว่าอุ้ยเปลวไฟวูบวาบดูน่าสนใจ เราก็ถูกกระตุ้นนะคะ ถูกเร้าด้วยตัวเปลวไฟที่วูบวาบเนี่ย พอมองเห็นแล้วเนี่ย เราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ย อยากรู้จังมันคืออะไร แล้วก็อาจจะลองสัมผัสดูนะคะ พอสัมผัสแล้วเนี่ยแน่นอนเลยค่ะ สัมผัสแล้วเป็นยังไงคะ ร้อนถูกไหมคะ เราก็จะต้องรู้สึกว่าอุ๊ยเปลวไฟเนี่ยร้อนจับแล้วมันลวกมืออาจจะเกิดแผลผุพองที่นิ้วมือเป็นต้นนะคะ ทำให้ ก่อนการเรียนรู้เนี่ยเราอาจจะยังไม่มีประสบการณ์ แต่หลังจากที่เรา ทดลองเราลองแล้วเราเรียนรู้แล้วเนี่ยเราก็จะมีประสบการณ์ ครั้งถัดไปถ้าเกิดเราเห็นเทียน เราก็จะไม่เอามือไปจับอีกเราก็จะมีประสบการณ์นะคะหรืออย่างเช่นถ้าเกิดสมมติว่า ในส่วนของเทียนเรา ได้กลิ่นควันเทียนแบบนี้ค่ะเราก็จะเรียนรู้ว่า กลิ่นลักษณะนี้เป็นกลิ่นควันเทียนอาจจะเป็นเทียนหอมหรืออะไรก็ตามหรือถ้าเกิดสมมติว่ามีเทียนจุดอยู่แต่มีเศษกระดาษตกลงไปแน่นอนพอเศษกระดาษตกลงไปมันจะไม่ใช่กลิ่นเทียนหอมแล้วแน่นอนจะเป็นกลิ่นควันไหม้แบบนี้เราก็ได้เรียนรู้กลิ่นที่แตกต่างกันออกไปนะพอเรียนรู้แล้วเนี่ย มากกว่านั้นเราก็จะได้เรียนรู้ในส่วนของอันตรายที่จะเกิดขึ้นอาจจะเกิดไฟไหม้ขึ้นมานะคะนี่คือตัวอย่างการเรียนรู้ของมนุษย์เราทีนี้ถ้าเกิดเปรียบเทียบการเรียนรู้ของมนุษย์กับการเรียนรู้ของเครื่องจักรมันจะเป็นเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ในส่วนของการเรียนรู้ของเครื่องเนี่ยเราก็ยกตัวอย่างภาพนี้ขึ้นมาคือในส่วนของเครื่องเนี่ยเขาจะมีตัว processor unit หรือหน่วยประมวลผลเปรียบเสมือนสมองของตัวเครื่องนะคะแล้วก็การรับรู้ต่างๆเขาก็จะรับรู้ผ่านทางเซ็นเซอร์แทนอาจจะเป็นกล้องเปรียบเสมือนสายตา การรับภาพนะคะแล้วก็มีไมโครโฟนอาจจะเปรียบเสมือนหูเรานะคะการรับรู้คลื่นเสียงหรืออาจจะเป็นเซ็นเซอร์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น เซ็นเซอร์ตรวจจับกลิ่นเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวเซ็นเซอร์ตรวจจับการสั่นเป็นต้นนะคะซึ่งเซ็นเซอร์เหล่านี้นะคะไม่ว่าจะเป็นภาพเสียงหรือข้อมูลที่ผ่านเซ็นเซอร์เข้ามาเป็นข้อมูลตัวเลขเนี่ย เราก็จะนำข้อมูลเหล่านี้ให้ตัวเครื่องจักรเขาได้เรียนรู้แล้วก็สร้างเป็นโมเดลออกมาเกิดเป็นความแม่นยำมากขึ้นเขาก็จะสามารถตัดสินแล้วก็แยกแยะมีความแม่นยำที่ดีขึ้นหลังจากที่มีการเรียนรู้นะคะ ทีนี้เรามาลองดูกันนิดนึงว่า AI ในชีวิตประจำวันของเรามีอะไรบ้าง เบื้องต้นเลยเนี่ย เรายกตัวอย่างกัน 6 ตัวอย่าง เดี๋ยวมาลองดูกันว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็นตัวอย่าง AI ในชีวิตประจำวันที่เห็นได้ค่อนข้างแพร่หลายเลยทีเดียวในทุกวันนี้นะคะ อย่างแรกเลยคือในส่วนของระบบนำทางนะคะ ถ้าเกิดใครที่ต้องขับรถขึ้นเหนือล่องใต้ยังไงอาจจะต้องเคยใช้งานในส่วนของระบบนำทางกันบ้างแหละ ก็เราจะเห็นว่าเขาก็จะมีการคำนวณสภาพการจราจร หรือว่ามีการแนะนำเส้นทางทางใดที่ รถเคลื่อนตัวได้คล่องตัวกว่า หรือว่าเร็วกว่าก็อาจจะแนะนำไปทางนั้น หรือว่าทางใดที่ระยะทางสั้นกว่า อาจจะเป็นทางที่เราไม่คุ้นเคยแต่เขาแนะนำเนี่ยก็มีในส่วนของการนำเอา AI เข้ามาประยุกต์ใช้ แล้วก็แนะนำเราขึ้นมาในส่วนนี้นะคะ ในส่วนของระบบนำทางเนี่ย ถ้าหากสมมติว่าอย่างเช่นเมื่อตอนช่วงปีใหม่เนี่ยเชื่อว่าบางหลายๆท่านก็อาจจะได้เห็นได้ใช้งานในส่วนนี้ว่าเราจะเดินทางทางไหนดีเพื่อให้ถึงปลายทางได้เร็วที่สุดนะคะแต่ในส่วนของการ เดินทางแล้วก็ใช้ระบบนำทางในการนำทางเนี่ยมันก็อาจจะยังต้องมี ข้อควรระวังนิดนึงคือเราอาจจะเห็นได้ตามข่าวบางข่าวที่ว่า มีคนขับรถตามระบบนำทางที่มี AI ไปเสร็จแล้ว ปรากฏว่าทางตรงนั้นเป็นทางตันหรือว่า เป็นหน้าผาลงไปเงี้ยอันนี้ก็ยังเป็นส่วนหนึ่งที่เราก็ยังคงต้องนำเอา ความรู้หรือว่าหลัก ประสบการณ์ของเรามนุษย์เราเนี่ยค่ะมาช่วยในการวิเคราะห์เส้นทางเลือกเส้นทางกันด้วยเหมือนกัน เพราะว่า AI เขาอาจจะไม่ได้ถูกสอนมาอย่างดี หรือว่าไม่ได้ถูกสอนครบทั้งหมด หรือบางอย่างบางทีทางอาจจะเพิ่งตัดขาดเพิ่งหายไปอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็ในส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำไมทางทีมถึงได้แนะนำในเรื่องของการเรียนรู้ AI เข้ามาเพื่อที่ให้ หลายๆคนเนี่ยได้รู้จักระบบ AI แล้วก็จะได้ตระหนักถึงการใช้งานด้วย เดี๋ยววันนี้เรามาลองดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ตัวอย่างที่2เนี่ยจะเป็นในส่วนของการแนะนำภาพยนตร์ หรือว่าสินค้า ถ้าเกิดใครที่เสพสื่อบันเทิงต่างๆ อาจจะเคยเห็นว่าเวลาเราฟังเพลงดูหนังดูภาพยนตร์ หรือว่า ซื้อสินค้าตามเว็บออนไลน์ต่างๆเนี่ยค่ะ อาจจะเห็นว่าเวลาเรา search หาหรือว่าฟังเพลงแนวไหน ดูภาพยนตร์แนวไหน เขาก็จะมีขึ้นแนวทางที่คล้ายๆกันมาให้เราดู หรือแม้กระทั่งสินค้าที่เราเพิ่งค้นหาไป เขาอาจจะแนะนำสินค้าประเภทใกล้เคียงกัน หรือสินค้าที่ควรใช้งานร่วมกัน มาให้เราลองดูเผื่อเราจะตัดสินใจซื้อสินค้าของเขาเพิ่มเติมนะคะอันนี้ก็เป็นระบบ AI ที่นำเข้ามาใช้ในชีวิตประจำเราใช้ในชีวิตประจำวันของเรามากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของอันดับที่3เนี่ยจะเป็นในส่วนระดับระบบสแกนใบหน้า ไม่แน่ใจว่าคุณครูที่อบรมด้วยกันวันนี้มีโรงเรียนไหนที่ได้เคยใช้งานตัวระบบสแกนใบหน้าที่โรงเรียนกันบ้างไหมคะ ในรุ่นอื่นๆ มีบางโรงเรียนที่เคย ตอบมาก็คือมีใช้ระบบสแกนใบหน้าในการเช็คชื่อนักเรียน หรือว่าในการลงเวลาของคุณครูก็มีลองพิมพ์เข้ามาในช่องแชท WebEx กันก็ได้นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าโรงเรียนไหนมีการใช้งานระบบสแกนใบหน้านี้จะอยากจะได้เห็นกันว่ามันค่อนข้างใกล้ตัวของเรากันมากเลยทีเดียวนะคะ ตรงนี้ก็การระบบสแกนใบหน้าเนี่ยก็จะเป็นการนำเอาใบหน้าของแต่ละบุคคลเนี่ยไปเรียนรู้ แล้วก็ เขาก็จะสแกนแล้วก็แล้วแต่ว่าจะปลดล็อกหรือว่าจะเป็นการยืนยันตัวตนเป็นต้นนะคะ ซึ่งในส่วนของระบบสแกนใบหน้าที่เป็น AI เนี่ยเขาต้องแยกแยะได้ว่าสมมติว่า คุณครูใส่แว่นหรือไม่ใส่แว่นผมแตกต่างกันไป ผมยาวขึ้นผมสั้นอะไรเงี้ยแต่อย่างน้อยองค์ประกอบหลักๆเขาก็ต้องเรียนรู้แล้วก็สามารถพอจะแยกแยะหรือยืนยันตัวตนได้นะคะ อันดับที่ 4 จะเป็นในส่วนของการสั่งงานด้วยเสียงนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นการนำเอาข้อมูลเสียงไปเรียนรู้แล้วก็ประมวลผลทำงานตามคำสั่งที่ผู้ใช้งานสั่งการ ซึ่งอาจจะมีตัวอย่างใกล้ใกล้ตัวเราอาจจะเป็นอย่างถ้าบางท่านใช้งานโทรศัพท์ Android เนี่ยก็จะมีในส่วนของ Google Assistant หรือว่าถ้าเกิดเป็นทาง iPhone เนี่ย ขอโทษค่ะ จะมีในส่วนของSiri นะคะ ที่เราอาจจะสามารถสั่งการให้เขา เปิดนาฬิกาปลุกหรือปิดเพลงหรือว่า search ข้อความค้นหาอะไรต่างๆ ได้เพียงแค่พูดคำสั่งลงไปนะคะ อันดับ 5 จะเป็นในส่วนของระบบแปลภาษาที่ปัจจุบันก็มีระบบ AI ที่นำมาช่วยในการแปลภาษามากยิ่งขึ้น คือ จากการฟังเสียงหรือการที่พิมพ์คำเข้าไปแล้วเขาก็วิเคราะห์ว่าประโยคเหล่านั้นเนี่ยจะเป็นประโยคแบบไหน แล้วก็แปลความออกมา ในส่วนที่นำเอา AI มาช่วยเนี่ย อาจจะสามารถแปลประโยคที่มีความเป็นธรรมชาติได้มากกว่าประโยคที่มีgrammar ถูกหลักไวยากรณ์อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งตัวนี้ตรงมาจะยกตัวอย่าง ทุกครั้งที่เราสอนก็คือว่า สมัยก่อนเราอาจจะเห็นวุ้นแปลภาษาในโดเรมอนกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ปัจจุบันก็เหมือนมีวุ้นแปลภาษาออกมาให้ใช้กันในชีวิตประจำวันของเรากันมากขึ้นแล้วนะคะ คือบางแอปพลิเคชันก็สามารถที่จะนำไป ยื่น สมมุติว่าดาวน์โหลดลงมือถือแล้วก็ไปยื่น คุยกับฝรั่งคนต่างชาติที่เราไม่รู้จักนะคะแล้วก็ให้เขาพูดภาษาถิ่นของเขาอาจจะเป็นโปรตุเกสอาจจะเป็นฝรั่งเศสอะไรก็ตามแล้ว ตัวแอปพลิเคชันสามารถแปลภาษาเป็นภาษาไทยให้เราได้เลย แล้วเราก็เพียงพูดภาษาไทยกลับไป ตัวแอปพลิเคชันก็จะแปลภาษาเป็นภาษาที่ชาวต่างชาติคนนั้นฟังรู้เรื่องเหมือนกัน ตัวนี้ค่อนข้างใกล้เคียงกับวุ้นแปลภาษาของโดเรมอนเลยนะคะอันนี้ อันดับที่6เนี่ยจะเป็นในส่วนของแชทบอทซึ่งก็จะมีเข้ามาแพร่ช่วยใช้งานกันแพร่หลายเลยในปัจจุบันนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ต้องสื่อสารกับทาง ทีมงาน support ของหน่วยงานขององค์กร หรือไม่ว่าจะเป็นธนาคารสายการบินอะไรค่ะก็อาจจะเห็นแชทบอทเข้ามามีบทบาทมากขึ้น เข้ามาช่วยตอบคำถามที่ง่ายๆ ไม่ซับซ้อนคำถามที่คนส่วนมากมักจะถามขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะสามารถตอบคำถามแล้วก็แนะนำเราได้ แต่ว่าแชทบอทเนี่ยก็จะถูกสอน คำถามคำตอบไว้ประมาณหนึ่งแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราถามในสิ่งที่เขาไม่รู้บางทีเขาอาจจะต้องบอกว่าติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็อาจจะเปลี่ยนจากยุคสมัยที่ใช้งาน call center ในการ ให้การ support สนับสนุนผ่านทางโทรศัพท์ ก็เปลี่ยนมาเป็นทางแชทบอทอย่างนี้แทนนะคะ ซึ่งนอกจากนี้เนี่ย AI ก็ยังมีส่วน ในภาคอุตสาหกรรมหรือภาคอื่นๆ อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อย่างเช่นในส่วนของการเกษตร การแพทย์นะคะ ธนาคาร หรือว่าจะเป็นอุตสาหกรรมการผลิตก็ตามนะคะ เกมหรืออุตสาหกรรมยานยนต์ อย่างการเกษตรเนี่ยก็อาจจะเอา AI ไปใช้ในส่วนที่เป็นการตรวจจับใบพืชหรือวัชพืชของเกษตรกรรมนะคะ แล้วก็ตรวจดูว่าพืชเหล่านั้นเนี่ยขาดสารอาหารแบบไหนหรือเปล่า หรือว่า ต้องการแสงแดดเพิ่มเติมธาตุอะไรอื่นๆเพิ่มเติมหรือเปล่า หรือทางการแพทย์อาจจะนำมาช่วยวิเคราะห์ภาพวินิจฉัยช่วยเป็นส่วนช่วยคุณหมอนะคะให้วินิจฉัยโรคได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ทางด้านอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยก็คืออย่างที่บอกไปทุกวันนี้รถยนต์ไร้คนขับก็มีเห็นข่าวกันได้แพร่หลายเลยทีเดียวนะคะ